สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านช่างนะคะ ทางสถานีโทรทัศน์นิววิชั่นอยู่กับดิฉันรัตนันสิริวลีสุริธิและอาจารย์สำเริงฤทธิ์ปริงค่ะ
ครับผม
ค่ะท่านสามารถรับชมทุกรายการของ New Vision นะคะ ผ่านจานรับสัญญาณ PSI O2 ในช่อง 124 และรับชมออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ www.newvisionchannel.tv ค่ะ และสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของนวัตกรรมบ้านโฟมกันต่อ
ครับ เต็มๆเลยนะวันนี้นะเดี๋ยวจะมีแขกรับเชิญด้วยแล้วก็จะมีเรื่องความรู้เรื่องสแตมป์คอนกรีตนะใครที่แบบเรามีเครื่องมืออยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ใครที่อยากทำอะไรรู้จักสแตมป์คอนกรีตเมื่อก่อนเรารู้จักว่าราคาสูงมากแต่เดี๋ยวนี้เราสามารถทำ
อืม
DIY หรือซื้อเครื่องไม้เครื่องมือไปทำได้เองได้ น้องพลอยเคยดูบ้านคนมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ที่ทำด้วยโฟม
อืม
มาดูบ้าน dog house
มาดูบ้านของสุนัขกันบ้าง
นี่บ้านน้องหมาคือหลายคนเวลาเราเอาโฟมไปทำบ้านหมาเนี่ยเรากลัวหมาตะกุยไง
ค่ะ
นะแต่เนื่องจากว่า ให้ดูนะครับในรูปนี้เป็นบ้าน dog house dog house อาจจะทำได้อย่างอื่นเยอะแยะนะฮะแต่ว่านี้ทำด้วยโฟมนะฮะ
อืม ค่ะ
เราก็จะกลัวว่าเวลาหมาตะกุยตะกายเงี้ยมันจะบินจะแตกอันนี้ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเรามีปูนชนิดพิเศษเคลือบเข้าไป
อืม
เคาะเลยวันเดียววันหลังจะเอามาเคาะให้ดูที่ข้างหน้านี้เลยนะคือเคาะทั้งตะกุยทั้งตะเกาอะไรไม่เป็นไร
อืมก็คือเป็นโฟมข้างในแล้วก็เคลือบด้วยปูนชนิดพิเศษ
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวดูรูปเลยนะฮะ ท่านผู้ชมดูรูปนี้
ค่ะ
คืออันนี้เป็นทรงของบ้านหมาหรือ dog house มีหน้าต่างมีประตูความจริงนั้นประตูไม่ต้องทำประตูปิดเปิดแล้วนะแต่เขาสามารถที่จะติดมุ้งลวดได้นะฮะอันนี้เผื่อว่าติดมุ้ง
อืม ติดมุ้งลวดไม่ให้ยุงเข้าไปกัดน้องหมาของเรานะคะ
เดี๋ยวดูรูปก่อนให้ดูรูปแล้วก็จะได้รู้ว่าบ้าน dog house ที่ทำด้วยโฟมนั้นเป็น คือหมาตัวนี้สามารถดีไซน์ขนาดให้ใหญ่เล็กได้นะ
อืม
ตัวขนาดนี้ก็จะอยู่ได้ สามารถล้างได้เอาน้ำฉีดได้เอาทำความสะอาดได้ปกตินะฮะคือไม่ต้องกลัวว่าสูตรใดๆจะมีความชื้นและมีเชื้อรา
อืม อืม
เนื่องจากว่าสีที่ทาลงไปเนี่ยเป็นสีป้องกันเชื้อรา
อย่างนี้ต้องยึดบ้านน้องหมาไว้กับพื้นด้วยอะไรหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับ ความจริงน้ำหนักพอสมควรอยู่แล้วนะอันเดี๋ยวให้ดูในรูปเลยให้ดูในรูปว่าถ้าเมื่อขึ้นไปอย่างพอเห็นรูปอย่างนี้แล้วเนี่ย ไม่ได้มีน้ำหนักเบามาก
ค่ะ
มีน้ำหนักพอสมควรแล้วที่สำคัญคือปกติเราคิดว่าเดี๋ยวแมวตะกุยเป็นแมวได้นะเป็นอะไรนะแต่ว่า
เดี๋ยวเป็นรอยเป็นอะไรหรือเปล่า
เนื่องจากว่านี้ผิวเคลือบแข็งนะฮะเป็นปูนชนิดพิเศษนะที่ตะกุยเหมือนถ้าไม่ใช่ปูนธรรมดาปูนที่มีส่วนผสมของซีเมนต์เยอะ
อืม
ไฟเบอร์ซีเมนต์
อืมไม่ใช่ปูนปกติที่เราใช้สร้างบ้านทั่วไปใช่ไหมอาจารย์
คือเป็นใย ไม่ปูนปกติ วันหลัง จะมาใส่น้ำแล้วกวนให้ดูมันจะเหนียวแล้วก็มีใยไฟเบอร์อยู่
อืม
คือแล้วก็ที่ฉาบเสร็จแล้วเนี่ยเราอย่าว่าเอาหมาตะกุยเลยนะเอาพวกขีดข่วนอะไรพวกเหล็กๆไม่เป็นรอยไม่เป็นรอยเพราะว่าที่เห็นเดี๋ยวให้รูปขึ้นช้าหน่อยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่กำลังเซตรูปขึ้นนะฮะ
ไม่เป็นรอยนะ ค่ะ
เมื่อท่านผู้ชมได้เห็นรูปนะจะรู้ว่า ตอนนี้ทีมงานผมเนี่ยเวลาทำเสร็จเนี่ยเวลาเข้ารถกระบะมันก็หนักพอสมควรนะจะต้องยกตั้ง
อืม
3-4 คนแต่ตอนที่เป็นโฟมเนี่ยยกคนเดียว
อืม
พอฉาบปูนเสร็จโอ้มันก็หนักพอสมควรมันก็ต้องยกสัก2 คนไปอย่างน้อยเข้ารถกระบะได้นะครับนะอันนี้ถ้าทำเสร็จเนี่ย
อ๋อ คือจริงๆโฟมอะเบาแต่ว่าปูนก็จะมีน้ำหนักนิดหน่อยยกอยู่ที่ 2คนก็น่าจะพอได้
เบาครับ จะมีน้ำหนักนิดหน่อย ได้บอกได้เนี่ยที่เห็นเนี่ยน้องพลอยเห็นในภาพนี้นะฮะอันนี้เป็น
ค่ะ
dog house นะฮะ
ค่ะ
ก่อนทำท่านอาจจะ ซื้อเฉพาะที่เขาทำไปแล้วก็ได้แล้วไปฉาบปูนเอาข้างหน้างานไปถึงบ้านแล้วฉาบปูนเล่นๆแต่ว่าอันนี้เขาทำสำเร็จแล้วนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
ตับสำเร็จแล้วก็ทาสีฉาบปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เล่นสีแล้วแต่จะเล่นสีอะไรทั้งหมดนี้เป็นโฟม 100% นะฮะไม่มีส่วนผสมของเหล็กหรือใยซีเมนต์ไฟเบอร์ไม่มีเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ฉาบด้วยปูนแล้วหลังจากนั้นที่มันๆนั่นคือผิวมันนั่นเคลือบด้วยผิวมัน สามารถล้างได้ล้างทั้งหลังอะไรเอาน้ำฉีดได้ไม่ต้องกลัวสีลอกสีร่อนนะครับอันนี้ทนแสง
อืม
UV ครับ คือโฟมเนี่ยไม่ได้ทำได้เฉพาะ dog house นี่ครับน้องพลอยอยากได้เป็นน้ำตกภูเขาอะไรเงี้ยได้หมดเลย
ค่ะ ตรงนี้จริงๆเป็นโฟมใช่ไหมคะอาจารย์
เป็นโฟมนะฮะถ้าเป็นธรรมดาเนี่ยมันราคานับแสนบาทเลยนะอันนี้นะครับคือเปิดแล้วพอดีตอนไปนี่น้ำเขาปิดน้
อืม แล้วถ้าเป็นหินนะจริงๆจะยกไม่ได้เคลื่อนย้ายไม่ได้เลย
ำยกไม่ได้ครับ ในอย่างเขาห้ามเอาเข้าหมู่บ้านไงถ้าเป็นอย่างนี้สะดวกสบายเนี่ย
ค่ะ
dog house
เรียกได้ว่าส่วนนี้เนี่ยแทบจะเป็นโฟมทั้งสวนเลยนะอาจารย์
โฟมทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยนะเนี่ยครับพวกนี้อยากได้ทำอะไรเล่นๆสนุกสนุกอันนี้คนยกได้นะหมายถึงว่าไม่ต้องใช้เครนเอาโฟมมาแล้วก็เอาหัวแรงวิ่งวิ่งเป็นเส้นๆแล้วก็เอาปูนฉาบปิดๆแล้วก็ทำเป็นเส้นเป็นไม้เทียมได้เล่นลายได้ประมาณนี้นะครับเนี่ยครับอยากเล่นลายหินกาบแต่ไม่ใช่หินกาบนะฮะก็คือเอาโฟมมาแผ่นหนึ่งก็เอาพวกหัวแรงมาวิ่งนะเดี๋ยววันหลังเราจะทำในห้องส่งนี่นะมีควันนิดหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วเอาปูนฉาบทับไปแล้วก็เล่นลายอย่างนี้ได้นะ
อืม
เดี๋ยวจะมีแขกรับเชิญเนี่ยจะคุยเรื่องเหล่านี้เป็นอีก รูปแบบหนึ่งนะ
ค่ะ
เราเคยคุยกับคุณภูวนนท์คุณสมภพใครต่อใครแล้วนะฮะเรายังมีอีกหลายราย
อืม
เรามีการอบรมที่นี่นะครับที่ศูนย์ฝึกเรานะในวันที่ 27 เมษายนใช่ไหมน้องพลอยนะฮะ
ใช่ค่ะ 27 เมษายนนะคะ
นะครับ
เป็นการอบรม 1 วันเต็มๆ กับ 5 วิทยากรนะคะซึ่งอบรมนะคะจะอยู่ที่ซอยตรงข้ามเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะ
ครับ
ก็โทรมาสอบถามหรือว่าสำรองที่นั่งได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0826885185 0826885185 ก็เป็นการอบรมเกี่ยวกับเรื่องของโฟม
ครับบ้านโฟมเลยนะ
ค่ะ
บ้านโฟมโฟมเม็ดโฟมแผ่นโฟม CNC โฟมทุกแห่งทุกอย่างเลยนะรวมทั้งวันนี้ด้วยนะครับที่เห็นในรูปนี้นะ
อืม ค่ะ
เนี่ยดูน้ำตกอันนี้เพราะเรายังไม่ได้เปิดน้ำตกให้มันไหลไม่งั้นท่านจะได้ชื่นชมพลังของน้ำตกน้ำตกที่ไหลรินมาปกติแล้ว
อืม จะมีน้ำตกไหลลงมาจากด้านบนด้วยใช่ไหม
นะคือข้อดีอันนี้คือไม่ค่อยเป็นตะไคร่
ค่ะ
เนื่องจากโฟมแล้วก็ฉาบปูนแล้วก็มีสีพวกนี้นะฮะน้ำหนักเบานะครับ
จะไม่เหมือนกับหินจริงๆไม่เป็นตะไคร่ง่ายต่อการทำความสะอาด
ใช่ใช่ใช่เป็น ทำสะอาดแล้วก็น้ำฉีดก็พอแล้วไม่ต้องไป ดูแลบำรุงรักษามันแล้วก็ราคาไม่แพงไม่ต้องไปตอกเสาเข็มเยอะนะอันที่เห็นนี่เป็นโฟมทั้งหมดเลยนะครับ
ทำไมถึงมาเป็นโฟมแบบนี้ได้อะคะอาจารย์
สี คือเนื่องจากว่าสมมติเราจะตั้งผนังเนี่ยเราเกิดเอาต้องก้อนหินไปปะวิธีกรรมวิธีมันเยอะ
อืม อืม
อีกอย่างน้ำหนักมันจะเยอะด้วยนะฮะ
อื
สู้เอาโฟมไปปะแผ่นหนึ่งก็เล่นสมมติน้องพลอยเราเอาหัวแรงวิ่งอ่ะหรือจะเอามิโต้จามลงไปก็ได้นะแล้วก็หลังจากนั้นก็
ม ค่ะ
เอาปูนฉาบลงไปแล้วก็ทาสีก็ได้แล้วครับ
อืม
ที่เราเล่นเป็นอย่างนี้เพื่ออะไรเลียนแบบหินกาบ
ค่ะ
อาจจะเป็นผนังก็ได้เป็นพื้นก็ได้นะครับอันนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นผนัง
อืม
หรือจะเอามาเป็นพื้นก็ได้ครับ
ค่ะ
แต่วางให้เห็นเนี่ยที่เป็นเนี่ยเป็นผนังจะเป็นผนังเป็นพื้นเป็นเพดานที่เราเลือกคืออันแรกคือเบา
อืม
ต่อมาคือเล่นสีได้ตามลวดลายเพราะ
ค่ะ
แผ่นหินกาบจริงเนี่ยเราไม่สามารถสีแบบนี้ได้เพราะมันจะเป็นสีตามธรรมชาตินะอย่างนี้ครับ
ค่ะ ก็เป็นโฟมแต่ว่าใช้สีเลียนแบบธรรมชาติ
เห็นไหมเป็นโฟมแบบนี้แหละแต่ต้องบอกว่าโฟมที่ใช้เนี่ยเป็นโฟมก่อสร้างนะไม่ใช่โฟมพวกลอยกระทง
อืม อย่าไปนึกถึงโฟมอาหารหรือว่าโฟมลอยกระทงนะเป็นโฟมคนละชนิดกัน
ไม่ใช่ อันนั้นเป็นโฟมเกรดลำไฟอันนี้เกรดไม่ลำไฟนะฮะคือโฟมทุกชนิดติดไฟแต่ไม่ลำไฟนะ
อืม ค่ะ
นี่ครับเป็นโฟมชิ้นๆแต่หนาๆนะฮะไม่ใช่โฟมนักเรียนที่บางๆแล้วมาประกบกันต้องเป็นโฟมแบบนี้เลยนะฮะหนาๆทำบ้านเนี่ยครับกองพเนินตะทึกเนี่ยเป็นโฟมก่อสร้างนะครับนะฮะที่คุณสมภพหรือรายการเราเคยมาโชว์นั้นเป็นโฟมก่อสร้างทั้งหมดเลยครับนะนี่ทั้งหมดนะฮะเป็นเนี่ยครับเวลามาอบรมเราจะมีสิ่งเหล่านี้ให้ดูให้ทำนะแล้วก็ทำจริงเลยนะฮะเราทำจริงที่
อืม ค่ะ อืม ใช่มีการภาคปฏิบัติให้ดูด้วย
เราตอนสาธิต ครับภาคปฏิบัติเนี่ยเป็นเครื่องไม้เครื่องมืออย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ
เราจะมีเครื่องมือไว้2คนชุด2คนชุดได้ทำช่วยกันทำช่วยกันจับช่วยกันรื้อเนี่ยอยากได้แบบไหนนะฮะเนี่ยครับเผื่ออยากได้
ค่ะ อืม
ชุดนี้ถ้าเกิดเป็นก้อนหินเนี่ยมันจะหนักมากและอย่างเราเดินเข้าเกิดมันหล่นมานะโอ้โหทับหัวเลยนะฮะแต่นี่เป็นโฟมทั้งหมดนะครับแต่ว่าอลังการงานสร้างคือเป็นโฟมชิ้นแล้วก็
ค่ะ อืม
ยกด้วยคนได้ง่าย ๆเลยนะมันเหมือนกับฟินโตนที่แบบว่าเอาก้อนหินไปเทิร์นๆแต่ยกอันนี้เบานะครับเป็นโฟมแล้วก็ฉาบด้วยปูนบางๆผิวบาง
อืม ค่ะ ค่ะแล้ว
ไม่บอบบางชนิดที่ลมปลิวนะ
อืม
คนหลายคนบอกเฮ้ยเดี๋ยวมันมาปลิวไป
ค่ะและสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่อยากจะโทรเข้ามาสอบถามในเรื่องของโฟมหรือว่าปัญหาใดๆในบ้านของท่านนะคะก็เตรียมยกหูโทรศัพท์กดโทรเข้ามาในช่วงหน้านะคะที่เบอร์ 029649079 นะคะ 029649079 นะคะสำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ